มามามาพี่จะพาทั้งโลกนิทาน ดินแดนแห่งความฝันพร้อมหรือยังไปกันไปกัน Let's go let's go let's go let's go ถ้าพร้อมอยากฟังร้องชโยพร้อมกันดังๆ เอ้าชโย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 หัวใจพองโต โอ้โห let's go เป็นเรื่องเล่ามากมายในสมัยพระพุทธกาล เป็นเรื่องเล่าความหลัง ถ้าใครได้ฟังจะเป็นเด็กดี
ในอดีตกาลมีพญากวางตัวหนึ่งคุมบริวารฝูงใหญ่อยู่ในป่าใกล้เมืองพาราณสี พญากวางเป็นผู้มีความเข้มแข็งเด็ดเดี่ยวสามารถคุมบริวารให้อยู่ในโอวาทและมีระเบียบวินัย ทั้งยังเป็นผู้มีเมตตาธรรมได้อบรมสั่งสอนวิชามฤคมายาหรือมายาในการเอาตัวรอดของกวางให้แก่บริวารทั้งหลายโดยไม่เห็นแก่เหน็ดเหนื่อย
พี่จ๋า น้องเอาลูกชายมาฝากให้พี่ช่วยสอนวิชามฤคมายาให้ด้วยจ้ะ
ได้สิน้องรักอีก3 วัน เจ้าจงพาหลานมาพบลุงที่นี่นะ เราจะเริ่มเรียนกันเลย
ขอบคุณท่านลุงสิลูก
เออ ขอบคุณครับ ฉันไม่อยากเรียนวิชามฤคมายาอะไรนั่นหรอก ไม่เห็นจะน่าสนุกเลย เรื่องตะกุยดิน เบ่งท้อง พองลม ทำเป็นตายน่ะ ไม่เห็นจะยากเย็นอะไรเลย ไม่เรียนก็ทำได้
นี่เธอ มันอาจจะไม่ง่ายเหมือนอย่างที่คิดก็ได้นะ พยากรณ์ท่านอุตส่าห์สละเวลาสอนให้อะมีโอกาสแล้วรีบเรียนกันเถอะ
นี่พวกเธอไม่ต้องเป็นห่วงฉันหรอก ฉันโตพอแล้วเอาตัวรอดได้นะ ฉันไปวิ่งเล่นในป่าดีกว่า ลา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  เรียนเลินกันไปทำไม ออกมาเที่ยวเล่นสบายกว่าตั้งเยอะ
เฮ้อดื้อจริงๆเลยอ่ะ บอกก็ไม่เชื่อ
งับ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  งับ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  งับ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  อร่อยยังเลย โอ้ย โอ้ยโดนอะไรเนี่ย ช่วยด้วย ใครก็ได้อะช่วยด้วย
กวางน้อย ถูกบ่วงของนายพราน จนกระทั่งถูกนายพรานจับไปกิน ฝ่ายนางกวางผู้เป็นแม่รอคอยลูกอย่างกังวล
เอ๊ะ นี่ก็เย็นแล้ว ลูกเรายังไม่กลับมาอีก สงสัยจะอยู่กับท่านพี่ร่ำเรียนวิชามฤคมายาอยู่นั่นแน่ๆเลย
จนเวลาผ่านไปถึง7 วัน
เอ๊ะ แต่ทำไมลูกเรายังไม่กลับมาอีกล่ะ เห็นทีเราจะต้องเดินไปตามดูแล้วซะแล้วแหละ พี่จ๊ะ ลูกฉันเป็นอย่างไรบ้างล่ะ เรียนวิชาไปถึงไหนแล้ว นี่ไม่ได้กลับมาให้เห็นหน้าเห็นตากันเลย คิดถึงคิดถึงเนี่ย
น้องเอ้ย ตั้งแต่วันที่เจ้าเอาลูกมาฝากให้พี่สอนวิชาแล้ว พี่ก็ไม่เห็นหน้ามันอีกเลย
ฮะ อะไรกัน แล้วลูกฉันไปไหนล่ะคะ พี่
นางกวางเที่ยวไปสอบถามบรรดาเพื่อนๆของลูกของตนเอง
เขาไปวิ่งเล่นจนติดบ่วงนายพรานแล้วก็ถูกฆ่าตายแล้วล่ะครับ
ฮะ โธ่ลูกแม่ ลูกเอ๋ย ทำไมลูกไม่เชื่อฟังแม่ ลูกของแม่ ต้องมาตายตั้งแต่อายุยังน้อยอยู่เลย เพราะความดื้อรั้นแท้ๆทีเดียว นี่ถ้าลูกไม่หนีแม่ไปเที่ยวเล่น ก็คงไม่ต้องมาตายอย่างนี้
ชราธิยาเอ่ย เจ้าจะได้เศร้าโศกเสียใจกับลูกหัวดื้อ ไม่ยอมอยู่ในโอวาทนั่นเลย ฉันไม่อยากจะสั่งสอนมัน เพราะมันเป็นคนหัวดื้อ เจ้าก็โชคร้ายที่ได้ลูกหัวดื้อมาอย่างนี้จึงต้องมาเศร้าโศกเสียใจ ข้าก็ขออวยพรให้เจ้าว่า คราวหน้าขอให้เจ้ามีลูกที่อยู่ในโอวาท และเป็นลูกที่กตัญญูกตเวทีต่อเจ้านะ
เจริญพรท่านผู้ฟังทุกท่าน สวัสดีครับพี่เนน
สวัสดีครับน้องเนน
กระผมสำเนียงเอกวิชัยรัตน์ครับ
กับผมสามเณรชาญชัยวรวงศ์ครับ วันนี้เราทั้งสองจะได้มาดำเนินรายการสรุปเนื้อหาชาดกเรื่องลูกกวางหัวดื้อว่าด้วยโทษของการว่ายากสอนยาก
จะเห็นได้ว่าพญากวางมีใจที่ยิ่งใหญ่ มีวิชาดี ก็ไม่หวงแหน ได้สอนวิชาเอาตัวรอด แก่ลูกๆหลานๆ ที่มาฝากตัวเป็นศิษย์ สิ่งนี้เป็นสิ่งที่น่ายกย่องสรรเสริญเป็นอย่างยิ่ง
แต่น่าเสียดายนะครับ ลูกกวางไม่ตั้งใจศึกษาเล่าเรียนวิชาความรู้ที่อาจารย์สอน แม่กวางอุตส่าห์นำตัวมาฝากเป็นศิษย์กับพญากวาง เพราะกลัวว่าลูกโตไปจะไม่มีวิชาความรู้เอาตัวรอด จึงได้นำลูกมาฝากเป็นศิษย์กับพญากวาง
ใช่ แต่ลูกทำตัวเหลวไหล ไม่เชื่อฟังคำสั่งสอน ผลสุดท้ายก็เอาตัวไม่รอดถูกศัตรูลอบฆ่า
นี่ถ้าลูกกวางตั้งใจศึกษาเล่าเรียนสักนิดก็คงไม่ต้องเป็นแบบนี้ เพราะความรู้และวิชาต่างๆ ถ้าเราไม่เรียนก็ไม่รู้ ถ้าเราไม่ดูก็ไม่เห็น ถ้าเราไม่ทำก็ไม่เป็น นี่เป็นเกณฑ์ประจำหลักของทุกๆคน
สิ่งที่น่าสะท้อนใจให้เห็นก็คือ คุณแม่ต้องกลับมายืนร้องไห้ เพราะเสียลูกรักของตนไป แทนที่คุณแม่จะได้เห็นรอยยิ้มที่ลูกประสบความสำเร็จ แต่นี่คุณแม่ต้องมาเสียน้ำตา เพราะลูกของตน เพราะฉะนั้นลูกๆทุกๆคน
จงจำไว้ว่าหัวใจแม่พันผูก เป็นห่วงแต่ลูกทุกสิ่งแสน ยามเจ้าทุกข์ระทม แม่ก็ตรมใจแทน ยามเจ้ามีสุข แม่ก็แสนจะเลื่อนชื่นอุรา และก็สำหรับน้องๆที่กำลังอยู่ในวัยศึกษาเล่าเรียน ก็ขอให้ตั้งใจศึกษาเล่าเรียนกันให้เต็มที่
คุณพ่อคุณแม่ของเราก็จะดีใจ และยิ้มได้ที่เห็นลูกเป็นเด็กดีของท่าน เป็นเด็กดีของสังคม และเป็นเด็กดีของประเทศชาติบ้านเมืองนะครับ
ถ้าเราเป็นเด็กดีและตั้งใจศึกษาเล่าเรียนเสร็จแล้ว คุณพ่อคุณแม่ของเราก็คงจะน่าชื่นตาบาน
แต่ถ้าเราเป็นเด็กเกเรไม่ตั้งใจเล่าเรียน คุณพ่อคุณแม่ก็จะหน้าช้ำตาบวมนะครับ
เราจะให้คุณพ่อคุณแม่หน้าชื่นตาบาน หรือจะให้คุณพ่อคุณแม่หน้าช้ำตาบวม ก็เลือกเอานะครับ เจริญพร